สวัสดีครับ พวกเราชาวโรงเรียนบ้านม่วง สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา ประถมศึกษา
ศรีสะเกษ
เขตสอง
เราจะมานำเสนอ โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านม่วง เชิญรับชมได้เลยครับ
สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ครับ หลังจากที่ครูเข้าห้องน้ำแล้ว คุณครูรู้สึกยังไงครับ
อ๋อห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะลูกน่าใช้น่าอยู่แบบนั่งได้นานสะอาดสะอ้านดีมากเลยมีความสุขเวลาเราปลดทุกข์นะคะรู้สึกว่าพวกหนูทำความสะอาดได้ดีมากนะคะ ชื่นชมนะลูก
ยังไงบ้างครับ ตอนใช้ห้องน้ำโรงเรียนบ้านม่วงครับ
รู้สึกสะอาดครับ สบายครับ เออใช้แล้วโล่งใจครับ
ขอบคุณครับที่
คุณรู้สึกยังไงกับการใช้ห้องน้ำโรงเรียนบ้านม่วงครับ
สะดวกสบายและสะอาดครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลครับ
ทั้งหมดนี้คือห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเรา